ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาชมนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปชมนะครับหนึ่งนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ติดตั้งแบบไหนนะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับแล้วก็ไม่เสียพื้นที่ แล้วนอกจากนั้นครับเดี๋ยวผมพาไปชมขั้นตอนที่ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end เราจะถ่ายเพื่อนสมาชิกชมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมทั้งเทคนิคนะครับในการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราต้องเห็นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งทั้งเบื้องหลังและก็เบื้องหน้านะครับเราวันนี้ผมพามาชมเบื้องหลังนะครับในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกมาดูเทคนิคในการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับถึงแม้นะครับการ damp จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับแต่เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ใส่ใจนะครับในการติดตั้งตัวแผ่น damp ในส่วนที่2นะครับมาดูตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพง MidRange นะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ลำโพงนะครับ เป็นลำโพง Hi-Res นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับนะฮะนะครับรุ่น TS นะครับ V170C นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบตัวนี้ลำโพงให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากๆนะครับเห็นนะมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อมารองรับโครงสร้างตัวลำโพง MidRange ของทางค่าย Pioneer เพื่อลดค่า Incident และนอกจากนั้นครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนานะครับ เวลาปิดเปิดประตูนะครับไม่มีการหลุดร่วงนะครับ และนอกจากนั้นครับเรามีการนำเจ้าขั้ว terminal นะครับมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดี ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับซึ่งส่วนมากจะมองข้าม นั่นคือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์วันนี้ผมพามาชมนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับเรามาดูครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการสวิตช์นะครับเวลาสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆครับจะได้ไม่เกะกะกันนะครับวันนี้เราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะฮะตรงนี้นะครับดำๆตรงนี้ครับมาทำการพับขึ้นรูป เพื่อมารองรับโครงสร้างในตัวชุดแผงฟิวส์พร้อมกับทำเพจขึ้นมาใหม่ เวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนาอยู่นะฮะวันนี้นะครับเพื่อสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับยึดปุ๊บแข็งแรงนะครับนะงานเป็นพรีเมียมเลยนะครับ แล้วดูมาตรฐานในการวายสาย ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ก็คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับ วันนี้เราได้ทำการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับ ออกแบบติดตั้งนะครับอยู่ในโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับ พื้นที่ใช้สอยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ เรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับ นี่คือเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับที่เราได้ทำการออกแบบนะครับ โดยใช้โปรแกรม Bass Box นะฮะมาทำการออกแบบนะครับ โดยการนำนะครับเจ้าตัวค่า parametric นะครับของ sub นะครับ วันนี้เราเลือกใช้ sub ของยี่ห้อ Alpine นะตัวนี้นะครับมาทำการออกแบบติดตั้ง นะครับ เราก็ได้นำนะครับพวกค่า parametric นะครับเข้าไปป้อนในโปรแกรม นะครับ ของเจ้าตัวโปรแกรม Bass Box นะจะมีค่าพวก fx นะครับค่า x max พวกนี้นะครับนำข้อมูลนะครับค่า parametric นะครับป้อนเข้าไปในโปรแกรม Bass Box นะครับโปรแกรมมันก็จะคำนวณออกมานะครับว่าเราควรจะใช้นะครับพื้นที่ขนาดนี้ ใช้ปริมาตรขนาดกี่ลูกบาศก์ฟุต ให้ match กับเจ้าตัว SubWoofer ของ Alpine วันนี้เราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ทางทีมงานโอฮอนซาวและทุกนะครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลเนี่ยนะฮะ นะครับหลังจากทำการออกแบบตู้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการยึดเจ้าตัว SubWoofer เข้าไป พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบเห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบกาบนะครับ แล้วก็ทำการนะครับออกแบบดีไซน์งาน sound นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่างาน sound ของทางทีมงานโอฮอนซาวด์ราชพฤกษ์ครับจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับเรามาดูงานออกแบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับซ่อนอยู่ในเจ้าตัว body รถ โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender ครับดูงานออกแบบเห็นไหมครับด้านในก็คือเจ้าตัว SubWoofer นะครับขนาด 10 นิ้ว เดี๋ยวครับทำการยึดแน่นหนาพร้อมกับเห็นไหมครับดูการออกแบบดีไซน์งาน sound นะครับมีการเล่นไฟ LED นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Toyota Fortuner ตัว Legender โดยเฉพาะนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะมีความกลมกลืนนะฮะดูการออกแบบดีไซน์นะฮะ นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ในรถ Toyota Fortuner คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับและนอกจากนั้นครับใน system เราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณนะครับจากเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่เห็นไหมครับดูเราเลือกการ cut off นะครับการทำงานของลำโพงแต่ละชุดนะครับมีความต่อเนื่องนะฮะ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมให้ทำการทดสอบฟังนะครับให้ฟัง เบสก่อนนะครับว่าจะหนักแน่นแล้วนุ่มนวลขนาดไหนนะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเจ้าตัว midrange กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด sub กับลำโพง midrange ชุดหลังนะครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบพลังเบสดูนะครับ สังเกตนะครับการทำงานของเบสนะครับแม่นยำนุ่มนวลหนักแน่นได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำการเปิดเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังนะครับพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบฟังดูนะครับ เห็นไหมครับเบส นิ่งๆแน่นๆได้เนื้อเบสที่หนานะครับ
It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under.
Broken glass everywhere. People pissing on the stairs, you know they just don't care. I can't take the smell, can't take the noise. Got no money to move out, I guess I got no choice. Rats in the front room, roaches in the back, junkies in the alley with the baseball bat. I tried to get away, but I couldn't get far, cause a man with a tow truck repossessed my car. Don't push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. <laughs> It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. Standing on the front stoop, hanging out the window, watching all the cars go by, roaring as the breezes blow. A crazy lady living in a bag, eating out of garbage pails, used to be a fag hag, such a dance to tango, skipped the life and tango, a zircon princess seemed to lost her senses. Down at the peep show, watching all the creeps, so she could tell her stories to the girls back home. She went to the city and got so, so, so did it. She had to get a pimp, she couldn't make it on her own. Don't push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. <laughs> It's like a jungle sometimes.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังครับ ฟังสึกเป็นการผ่อนคลาย นะครับ ฟังมีความตื่นเต้น เบสทำงานที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ รายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับอยู่บนแดชบอร์ดนะครับ เสียงคนร้องโปร่งใสนะครับ ปลายแหลมผิวเป็นประกายนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเรามาดูครับ ดูขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android มีความลงตัวนะครับเห็นไหมฮะ นะฮะลงตัวเข้ากรอบนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับทันสมัยนะครับ มองปุ๊บนะครับได้มุมมองที่แตกต่าง นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้ความบันเทิงนะครับที่หลากหลายได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับเพลงเหมือนกับ Toyota ตัว Legender คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ